สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมวันที่ สิบหก ก็มาสรุปเมื่อวันที่หนึ่งกันก่อนเนาะว่าแอดยีนให้เม็ดเดียวตัวไหนไปนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก นะคะ ก็มาสรุปเมื่อวันที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ก็เมื่อวันที่หนึ่งนะคะ ให้เม็ดเดียวให้เม็ดเดียวให้เด่นสี่นะคะ วิ่งรูดที่สี่นะคะ ก็ วิ่งได้รูดได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก็ ก็เม็ดเดียวก็เน้นบนล่างนะคะ สองตัวบนล่างเนาะ สองตัวบนล่างนะคะ งวดที่แล้วไม่มาบนนะคะ มาล่างเนาะ บนมาเก้าเจ็ดสองนะคะ ล่างมาสี่ห้าตรงๆนะคะ คู่เน้นให้ด้วยนะคะ ก็เน้นให้ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ในตารางคือ แล้วแต่ใครจะไปลุ้นเนาะ ที่จริงก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ดูดิ สี่หก สี่ห้า ก็ลุ้นได้นะคะ ก็ มาล่างนะคะ ก็โอเคนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ คู่นี้เนาะ นี่นะคะ คู่เน้นให้นะคะ ก็สามตัวเนาะ ก็ มั่นใจว่าสี่จะมาบน แต่ก็ยากเนาะ สี่ที่จะมาข้างบน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ แต่ แต่ยีนมั่นใจว่ามาบนยีนเลยเจาะบนนะคะ เจาะสามตัวบนเนาะ แต่ก็ยังดีนะคะ ได้สองตัวล่างเนาะ ก็วิ่งรูดสอง ตัวบนล่างนะคะ วันนี้ก็มาตามลุ้นต่อในงวดวันที่สิบหกกันเลยนะคะ งวดที่แล้วก็โอเคกันอยู่เนาะ ก็สอง สำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยก็ สองงวดติดแล้วใช่ไหมคะ สองงวดติดเนาะ สองงวดติดกันแล้วนะคะวันที่สิบหกพฤษภาแล้วก็หนึ่งมิถุนางวดนี้ก็ขอให้เป็นงวดที่สามนะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆงวดนะคะ ตรงนี้ยินจะวางแนวทางหมดไหมเนาะพี่น้อง วันที่สิบหกนะคะเดือนหกปีหกสี่แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะจ๊ะ เอาเขียนผิดแล้วพี่น้อง ยินว่ายินไปหน้าใหม่ดีกว่าเนาะขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ วันที่สิบหกเดือนหกปีหกสี่นะคะแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะจ๊ะ เม็ดเดียวแข็งๆจ้ะเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ อืมตรงตรงนี้เลยเนาะเด่น ก็ เจาะสามตัวให้ด้วยนะจ๊ะ สักหน่อยหนึ่งพอหอมปากหอมคอนะคะ สามตัว สามตัวบนนะจ๊ะ แล้วก็ สองตัวบนล่างนะจ๊ะ ปากกา สีเข้มมากเลย ก็จะวางตารางบินให้นะคะ จะมีเก้าห้านะคะ มีหกสาม เจ็ดสอง แล้วก็แปดศูนย์ ก็ในตารางก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะวันนี้เม็ดเดียวนะคะ ให้เด่นตรงนี้เลยเนาะ เม็ดเดียวนะจ๊ะวันนี้เม็ดเดียวนะคะวิ่งรูด วันนี้ให้เจ็ดนะจ๊ะ สำหรับแอดยีนก็รูดอย่างเดียวจะพี่น้องจ๋า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ มีสองตัวบนล่างนะคะ สามตัว สามตัวบนนะจ๊ะ พิเศษนะคะ แถมสามตัวนะคะ ก็จะมี ห้า เจ็ด แปด นะคะ เจ็ด แปด เจ็ด แล้วก็ สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ สาม สาม เก้า ห้า นะคะ ก็คู่ที่ชอบนะคะ คู่นี้ คู่นี้ นี่นะคะ สำหรับในตารางนะคะชอบชอบคู่นี้นะคะ คู่นี้ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาตัวเก่าอีกก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับสามตัวก็ชอบคู่นี้นะคะ คู่นี้ ที่ชอบที่สุดคือคู่นี้นะคะ ตรงกับ ที่ยีนฝันเลยนะคะ ชอบมากเลยคู่นี้ ฝันว่าได้จับปลาพี่น้อง ฝันว่าได้จับปลาเยอะมากๆเลย ยีนว่ากันเบิ้ลด้วยก็ดีนะ ยีนชอบ เจ็ดห้า เจ็ดแปด คู่นี้ คู่นี้ แล้วก็เจ็ดเจ็ด แล้วก็สามตัวก็ชอบคู่นี้นะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีจ้า